วันนี้เรามี ของเล่นชิ้นใหม่นะครับ เป็น ไส้กรอง ของ Philips เป็นไส้กรองที่กรอง ทรายสนิมและตะกอนอื่นๆครับ เพื่อไป ใช้ในน้ำ อุปโภคในบ้านเรานะครับ ก็เป็นแทนไส้กรอง พี พี ที่ เราต้องคอยเปลี่ยนไส้อยู่ ไส้กรอง พี พี ก็จะมีสองแบบนะครับ แบบ สิบ นิ้วและยี่สิบ นิ้วครับ และตัวไส้กรองก็จะเป็นผ้าที่เราคอยเปลี่ยน ไส้ ครั้งนี้เราจะเอาตัวนี้มาแทนราคาอยู่ประมาณ สามพัน สามพันสองร้อย บาท นะครับ เราลองแกะดู ข้างในก็จะมี คู่มือ สายยาง โอริง ซีลยาง สาม สาม สามตัวนะครับ ก็ พวกเกลียวทองเหลือง ที่ต่อ สองชุด แล้วก็ตัวคอม้าที่คอยไขถอดไส้ ตัวไส้กรอง แล้วก็ตัว ถังตัวกรองบวกไส้กรองอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ว่าหน้าตามันเป็นยังไง แล้ววิธีแกะมันเป็นยังไง นี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ มียี่ห้อ Philips อยู่ มี ไข บอกจำนวน น่าจะเป็นวัน แล้วก็มีที่วัดแรงดันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทางเข้าทางออก แล้วข้างในก็เป็นไส้กรอง แล้วก็วาล์วปิดวาล์วเปิด อันนี้วาล์วปิดเปิดจับฉิบไม่ได้ครับ มันจะมีกิฟล็อกไม่ให้หมุน ถ้าเราหมุนเราต้องถอดกิฟล็อกก่อน เอาหมุนได้ครับ แต่ถ้าเราจะเอาออกนี่เราต้องถอดกิฟล็อก เดี๋ยวจะลองแกะออกให้ดูครับว่า ถ้ามันตันแล้วเราจะถอดล้างไส้กรองยังไง ก็ถอดออกทั้งตูดครับ หมุนเลยครับ หมุนออก หนึ่งชิ้น แล้วก็ดึงกิฟล็อกตัวนี้ออก ดึงยาก เอาตัวนี้ช่วย ออกแล้ว ดึงก้านนี้ออก ปึ๊บ ชิ้น ก็ดึงออก ดึงออก แล้วเห็นเป็นไส้อย่างนี้ ข้างในก็เป็นไส้เป็นสแตนเลส น่าจะเป็นสามหนึ่งหก ตัวนี้ คอม้าก็จะไว้ไขตัวนี้ มันจะเข้าล็อกได้ มันจะมีล็อกอยู่ มันก็จะมีล็อกอยู่ ก็สวมใส่เข้าไปเลยปุ๊บให้เข้าล็อกนะจะได้หมุนง่ายก็หมุนออกวืบ วืบ ออกแล้วออกแล้วใช้มือไข ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็ตัวไส้กรองก็จะเป็นแบบนี้ เราถอดออกได้ถอดออกมาเพื่อล้าง เป็นไส้กรองสแตนเลส ถอดออกล้างเองได้หมดเลยเอาน้ำก๊อกแรงๆล้างหรือเอา high pressure ฉีด ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ มันหมุนได้นะวันนี้ แล้วถ้าใส่เข้าไปก็ใส่ให้ตรงล็อกล็อกเดิม ก็ใส่ มีล็อกอยู่ เข้าล็อกแล้ว ก็ใส่ เข้าไป มันจะมีล็อกอยู่นะ เข้าล็อกเดิมแล้วกดเข้าไป แล้วก็หมุน หมุนใส่ ให้แน่นมือ ก็เอาคอม้า เข้าล็อก ปึ๊บ หมุน หมุนไปให้แน่นนะครับ ปึ๊บมันจะมีล็อกออกมาสุดมันก็จะไขไม่ได้ แล้วก็ใส่ประกอบกลับเข้าไป ฝั่ง Philips กับฝั่ง ช่องที่ ใสๆที่เห็นนะครับ มันจะโชว์หากัน ใส่ไปมันก็มีล็อกปึ๊บ เข้าล็อก อืมเข้าล็อกมันก็จะอยู่ ไม่ต้องหมุน ส่วนตัวนี้ก็จะมีล็อก ตัวนี้นะครับ ข้างล่าง จะมีล็อกข้างล่างให้มันตรงกัน ปึ๊บก็เข้า เข้ามันก็หมุนได้ ก็ใส่ตัววาล์วนี้ เมื่อกี้อยู่ตรงๆ ปึ๊บเข้าไป ใส่ตัวล็อก วาล์ว แล้วก็หมุนเกลียวตัววาล์วสุดท้าย นี่ครับหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ มาแทนที่ไส้กรอง พี พี โดยตัวนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง แค่มันตันก็ถอดล้าง เดี๋ยววันติดตั้ง จะลองรีวิวการใช้อีกที จะดูว่ามัน แจ๋วไหม เรามาดูกัน ที่บ้านลูกค้าอีกทีครับ ว่ามันจะแจ๋วไหม